สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะฮะตอนนี้ก็ฝนตกแล้ว นะครับ ไม่รู้ว่า ฝนตกกี่วันนะครับ ผมก็ไม่ทราบ นะครับ อ๋อ เพิ่นตื่นอย่างเด้บาดนี่ สงสัยเพิ่นตื่นโง่นะครับ นี่นะฮะมันสำปะหลังนะครับ ที่เราหาไม่เจอนะครับเยอะมาก นะครับ อันนี้ก็ ใส่กระสอบนะครับ ไปขายก็น่าจะได้เยอะนะครับ ได้ยินของประเดือนพูดนะได้สามสามกระสอบได้ ร้อยห้าสิบกว่าร้อยเจ็ดสิบนะครับ ที่ประเดือนเอาไปขายนะครับ ก็เยอะอันพอพอสมควรนะฮะ ดูนะแต่ผมไปแล้วก็วิ่งไปโน่นโน่น ที่เคยเล่น ตอนเช้านะครับ อ่า ผมบอกมาแล้วฝนตกเลยนะทีนี้นะครับ ลมแรงนะฮะ ตอนนี้ที่ผมยืนอยู่นะ ไปไม่ได้นะฮะหนาว นะครับเย็นมาก ตอนนี้ก็ลุงศรีพักผ่อนให้ลุงศรีพักผ่อนเยอะๆนะครับ ผมก็ลงมาตรวจสอบ นะทุ่งนาก่อนนะครับ ว่าน้ำแห้งไหมนะฮะ ถ้าน้ำแห้งก็ผมจะปล่อยน้ำลงมานะครับให้คุณพ่อ นอนอีกพัก นะครับ ช่วยกันนะทำอาหารกินนะครับ ถ้าเราไม่ทำนะใครจะทำให้เรากินนะ <laughs> เราต้องทำเองครับผม ดูนะฮะ ข้าวสวยมากนะฮะลำต้นนะ ต้นใหญ่นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ยังไม่เสร็จนะฮะน่าจะ อีกประมาณสองมัดนะฮะมัดข้าวนะครับ โน่นมัดข้าวก็อยู่โน่นนะครับ ให้ประมาณสองมัดแล้วก็เหลือตรงกลางนั่นด้วย นะครับ บ้านนู้นต้องเปิดไฟแล้วนะฮะ แต่ว่าตื่นหรือยังนะฮะผมก็ไม่ทราบนะครับน่าจะตื่นแล้วแหละนะครับเพราะว่าพี่นาตื่นตีห้าทุกวัน นะครับกับประเดือน นะครับ นี่ฝรั่ง นะครับ โตแล้ว นะนี่ก็เป็นฝรั่งของคุณลุงบวรนะครับของพี่นาฝากมาให้ปลูก ดูนะครับของพื้นที่ลุงศรีนะครับว่าจะโตขึ้นใหญ่ไหม นะครับมะพร้าวนะครับ นี่ก็หญ้าลุงศรีปลูกไว้แล้วนะครับ ขึ้นเร็วมากนะครับ ปลูกไว้ให้ครัวนะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าที่ว่า หาซื้อยากมาก นะครับ แต่เป็น ลำต้นลำต้นเหมือนลำอ้อยนะครับปล่อยให้สูงใหญ่นะครับ แล้วก็ตัด นะครับแล้วก็มาบดเหมือนข้าวโพดนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวใจเผาขี้ไคลนะฮะ น้อยหนาด้วยนะครับ น้อยหนา เห็นไหมครับ ถ้ามาปลูกดินทางทางของลุงศรีนะฮะ ดูนะน้อยหนานะครับ ปีนี้น่าจะได้ทานนะครับ นี่เป็นของคุณลุงบวรหมดเลยนะครับ มาพื้นที่นี่ แล้วแต่จุดผมว่านะครับ ผลไม้ที่เตรียมลุงศรีก็ นี่มีลูกน้ำนมนะครับ แล้วก็ฝรั่งฝั่งโน้นมะม่วงก็มะพร้าวนะฮะ หลายปีแล้วนะฮะมะพร้าวก็ยังไม่โตนะครับมะพร้าวน้ำหอมแต่เป็นต้นสูงนะครับ ว้า ไปไหนแล้วเด็กๆแถวนั้นนะฮะ มีแค่ ทุเรียนนะครับ ยังไม่ลองปลูกดูนะฮะ ปลูกใส่คันเทนาไปเลยนะครับ ว่ามันจะได้ผลไหมนะครับเพราะว่าคูใหญ่นะครับ นี่ ผมกระโดดข้ามไม่ได้เลยนะฮะ แต่ก็มีน้ำมีหญ้าด้วยเนี่ย ปลูกใกล้ๆกับต้น เขาเรียกว่าต้น ไม่รู้ว่าต้นอะไรแถวแถวบ้านผมเขาเรียกว่า ต้นลิ้นไม้นะครับ ผมลืมภาษาไทยแล้วนะ เรียกว่าต้นอะไร นะครับ ดูนะครับ ความสุขของชานม ผมว่าน่าจะน่าน่าจะไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ สวดท่านเจ้าแล้วก็อาหลงนะครับ ดูนะฮะ มากันแล้ว นะครับ เหมือนแบบว่าจะ พายุเข้าแบบ ลูกใหญ่ๆเลยนะ โอ้ผมก็ไม่ไม่ ไม่กล้าไปไหนแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะจับเขียดแถวนี้นะถ้าขาว เท้าผมหายนะฮะโดนผมแน่กบเขียดนะฮะ นี่ผมออกไปไม่ได้นะฮะ ได้แต่นอนเหยียดนะฮะ ถ้าต้องคืนนะโอ้ยผมบอกไว้เลยนะฮะ ผมจะชวนนะฮะพี่ชายเข้าไป หาเห็ดนะครับ เขาว่าเห็ดละโงกนะฮะออกเยอะมาก แต่ใครก็ขึ้นไปหาในบนเขานะฮะ ฝั่งลาวก็มานะฮะเป็นคันรถนะฮะ ฝั่งลาวเวียงจันทน์นะฮะ แถวเวียงจันทน์นะฮะ เขามากันนะครับ มาเห็ดนะฮะมาเป็นแบบ คันรถเลยนะฮะสี่ห้าคันรถนะฮะ เขารู้ได้ไงว่าเห็ดเราฝั่งฝั่งไอ้ ฝั่งบ้านผมนะฮะว่าเห็ดออกไม่ออกนะฮะ เขารู้นะครับก็ยิ่งกว่าพื้นที่อีกนะครับ เขามาทีเป็นร้อย นะครับ <coughs> แต่ส่วนมากนะครับ เขาก็ได้นะฮะ พวกผมไม่ได้ไปที่หลังนะฮะ คนคนฝั่งลาวนะขยันมากนะฮะ หา หาไอ้ของป่า ดีมากนะ <coughs> เขาเก่งเรื่อง หากินนะฮะ มาทีไรนะฮะ เต็มเป้กลับบ้านทุกทีนะฮะเห็ด ไม่ไม่ว่าจะเห็ดละโงกหรือว่าเห็ดเผาะนะเป็นช่วงฤดูนะ ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะฮะ ผมเห็นเขาแล้วโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะฮะผมอยากได้เหมือนเขาแล้วนะฮะนี่ จิโปมขึ้นมาคันเทแล้วนะครับ เอาอันต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมก็ เอาน้ำ โครกขวดน้ำโค้กนะฮะแล้วก็หารูแล้วก็บีบนะฮะบีบบีบบีบมีน้ำแล้วนะครับ เราก็จะได้จิโปม ไปทานนะครับ <coughs> ทุกท่านครับผมขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ